สามศูนย์เอ็มสองศูนย์วิรพัฒน์ลูกสองแปดวิรพัฒน์หนึ่งสองพีทห้าแปดทัศพลหนึ่งเก้าทิศแสนเก้าสามบัญชาสองสามมาเกต รุ่นต่อไปยางเดิมต่ำกว่าโนวิดเอารถเข้า เราจะรีบหน่อยนะครับเอากันแล้วครับตอนนี้เจ้าเน่งครับเบิ้งเน่งวิรพัฒน์ร่วมโพลีขึ้นก่อนตามด้วยธนัทละอองฟิวมิกมี่มิกก็มาเอาแล้วไอเสียเอิร์ธกูอยู่ที่เท่าไหร่วะเนี่ยกลางๆเลยเสียเอิร์ธกู ขอบคุณนะลุงตีเฮงๆรวยๆ ไอ้ก๊อฟห้วยทอดเบอร์อะไรบอกได้เหี่ยวด้วยได้เหี่ยวลืมเบอร์มึงซะแล้ว เอ้ยอ้ำรับรางวัล เขารับไปหมดแล้วบอกเขาเลยแจ้ง ไอ้อ้ำไอ้ชิบหายเบอร์เจ็ด ก็นะจอดไปเล่นท่ายากอ่ะ อากาศเย็น เอากันแล้วตอนนี้วิรพัฒน์ร่วมโพลีช่างมอสเขากิจกูลขึ้นก่อนเลยตามมาด้วยเขาสอยดาวครับมิกมี่มิกธนัทละอองฟิวเอาละหนึ่งกับสองหนึ่งกับสองครับจอทีวีครับถ่ายอยู่หนึ่งกับสองหนึ่งกับสอง ยางเดิมต่ำกว่าโนวิดเอารถเข้า ยางเดิมต่ำกว่าโนวิดเอารถเข้า มารายการนี้ดีอย่างไม่มีดึงแหละรถจะมากจะน้อยไม่สนจิตสนใจครับจะกี่คันก็วิ่งครับ ต่อจากยางเดิมต่ำกว่าโนวิดครับ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าสิบซีซีไม่เกินเก้าปีเก็บคะแนนนะรถมา ห้าสิบซีซีเก็บคะแนนนะรถมาเอาแล้วชิงแชมป์อีกแล้ว โอ้มันแท้ว่าอากาศก็ดี ยังไงล่ะทศพลทับทิมที่เท่าไหร่นะตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่โอ้โห